พี่บาสพี่กินข้าวหรือยังคะ เสียงใสของหญิงสาวคนหนึ่งดังออกมาจากในครัว น้ำเสียงอ่อนหวาน เหมือนจะละลายข้าวในหม้อให้กลายเป็นน้ำต้มกัน ฉัน ฝน ภรรยาอันชอบธรรมของบาส ถึงกับชะงัก ขณะที่กำลังจะเดินลงบันไดมา คนใช้เรียกผัวฉันว่าพี่ด้วยหรอ น้ำเสียงแบบนั้น ในขณะที่ฉันกำลังคิ้วกระตุก หัวใจกระตุกยิ่งกว่า ยังเลยจ้า ฝีมือเราอร่อยแบบนี้ใครจะพลาดล่ะ นั่นเสียงของบาสผัวฉันเอง ฉันกัดฟันเดินลงจากบันไดแบบสง่างาม แต่หัวใจล้มทั้งยืน เมื่อเห็นแก้ว เด็กสาวอายุราว20ต้นๆ สวมเสื้อยืดบ้านๆ กับกางเกงขาสั้น ยืนหันหลังทำกับข้าวอยู่ในครัว ขณะที่บาสยืนพิงเคาน์เตอร์ มองเธอแล้วยิ้มยิ้ม ราวกับมองพริตตี้ในมอเตอร์โชว์ ฝนมานานแล้วหรอ เขาหันหลังมาทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็พอเห็นผัวตัวเอง ยืนชมคนใช้ทำกับข้าวอยู่แบบนั้น มันก็ทำให้ไม่อยากเดินลงมานะคะ ฉันพูดเสียงเรียบ แต่มองแก้วอย่างมีเลสไนยแก้วเขาทำอร่อยจริงๆนะ ฝนลองชิมดู เขายิ้มกว้าง ดันจานข้าวตักใหม่ๆมาให้ฉัน เหมือนภรรยาไม่มีปากไม่มีเสียง ฉันยิ้มแบบที่คนฉลาดเขายิ้มกันตอนจับได้ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่ฉันรู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันผิดที่ผิดทางในบ้านหลังนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ3 เดือนก่อน ฝนจะหาคนมาอยู่ช่วยในบ้านหรอ บาสถามขณะดูบอล ไม่มองหน้าฉันด้วยซ้ำ ใช่ บ้านมันใหญ่ ฝนจะได้มีเวลาทำงานของตัวเองด้วย ฉันตอบสั้นๆ พร้อมยื่นรูปโปรไฟล์จากแอปหาคนดูแลบ้าน ให้เขาดูรูปแก้ว ในโปรไฟล์ดูเรียบร้อย น่ารัก และไร้พิษภัย แต่ฉันดันลืมไปว่า ผู้ชายชอบผู้หญิงหน้าตาแบบนั้นแหละ มันดูน่าค้นหา กลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากวันนั้น ฉันก็เริ่มสังเกตมากขึ้น บาสกลับมาบ้านตรงเวลาเกินเหตุ เสื้อผ้าสะอาดทุกตัว เหมือนมีคนซักให้พิเศษ แถมยังรีวิวอาหาร ฝีมือแก้วในเฟซบุ๊กตัวเอง เหมือนเป็นเมียคนที่สอง ข้าวไข่เจียว กรอบนอกนุ่มใน ข้าวผัดใส่ใจทุกคำ คนทำมีแววจะเป็นแม่ของลูก แม่ของลูกเหรอ นี่มันเลยคำว่าชมคนใช้ไปไกลแล้ว ฉันนั่งอยู่หน้ากล้องวงจรปิดในมือถือ จ้องจออย่างใจเย็น แต่ในใจมันโคตรเดือด ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งติดกล้องเพิ่มในครัว ห้องซักผ้า และหน้าห้องน้ำชั้นล่าง ไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจแก้ว แต่เพราะไว้ใจตัวเองไม่ได้ เมื่อวานแก้วทำพะโล้ผัวฉันโพสต์รีวิวลงเฟซบุ๊กว่า ไม่ใช่แค่กลิ่นหอมที่เตะจมูก แต่คนตักใส่ชามให้ ก็หอมน่าหลงใหลไม่แพ้กัน มันต้องมีอะไรแน่ๆใช่ไหมล่ะ ผู้ชายเขียนคำพรรณนาแบบนี้กับข้าวของเมียหรอ ไม่ มันต้องมีแค่สองอย่าง คือชู้หรือจะชู้ เวลา 22:13 น.
กล้องตัวในครัวเงียบ กล้องหน้าห้องน้ำไม่มี แต่กล้องซักผ้าดังติ้ง เสียงแจ้งเตือนว่ามีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ ฉันกดเข้าไปดู หัวใจเต้นรัว ภาพปรากฏ แก้วยืนอยู่หน้าตะกร้าเสื้อผ้า ตัวเปียกเหงื่อ ใส่เสื้อยืดขาวบางมาก เธอกำลังซักผ้าด้วยมือ ทั้งที่ฉันมีเครื่องซักผ้าแบบถังคู่ราคาเกือบ15,000ไม่ใช่แค่ฉันที่มองจอ ผัวฉันโผล่มาในจอด้วย โอ้ยแก้ว เราไม่ต้องซักมือหรอ เครื่องมันมีก็ใช้สิ เขาเดินเข้ามาใกล้แบบไม่ควรเข้าใกล้ แก้วเงยหน้าขึ้น ยิ้มอ่อนแบบที่เห็นแล้วเลือดขึ้นหน้า พี่บาสชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ ซักมือหัวใจถึง ฉันกัดฟันแน่น น้ำตาไหลแบบไม่มีเสียง มันใช้คำที่คนใช้พูดกับเจ้านายเหรอ บาสหัวเราะเบาๆ แล้วเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาเอาผ้าในมือของเธอมาซัก น้ำกระเด็นเปื้อนตัวทั้งคู่ เสียงหัวเราะเบาๆในจอทำให้บ้านฉันอยากจะพัง คืนนั้นฉันไม่พูดอะไรเลย เงียบ เงียบจนแม้แต่บาสรู้สึกอึดอัด เขาหันมาถามเบาๆตอนนอน ฝนเป็นอะไรหน้าตึงๆ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่วันนี้อารมณ์มันเปียก เหมือนคนซักผ้าแบบมือ เขาชะงัก แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะแฉ เพราะฉันจะไม่ตะโกนว่าโดนหักหลัง ฉันจะเปิดโปรเจกต์ให้ทั้งบ้านรู้ว่า ผู้หญิงที่ฉันจ้างมาในฐานะคนใช้กำลังจะขึ้นเตียงกับผัวฉันในบ้านที่ฉันซื้อ หลังจากคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อคืน ฉันนอนกอดโทรศัพท์ทั้งคืน ราวกับมันคือหลักฐานที่รอวันปล่อยใส่หน้าใครบางคน แต่ฉันยังไม่ทำ เพราะฉันจะไม่ให้เขารู้ตัวก่อนที่เหี้ยจะโผล่มาทั้งตัว เช้าวันถัดมา ฝน วันนี้ไม่ไปทำงานหรอ บาสถาม เขายิ้มอ่อนๆ พลิกหน้าโทรศัพท์บนโต๊ะไปด้านหลัง ไม่ให้เขาเห็นแอปกล้องวงจรปิดที่ฉันเปิดค้างไว้ ฝนลางานน่ะ เหนื่อยนิดหน่อย เลยว่าจะอยู่บ้าน แค่พูดประโยคนี้ บาสถึงกับชะงัก มือที่กำลังจะหยิบกุญแจรถ เออ หรอ อยู่บ้านก็ดีนะ พักผ่อน เขาพูดพร้อมรอยยิ้มฝืนๆ แต่ไม่สบสายตา เวลา 10:45 น.เธอแกล้งเดินเข้าไปในครัวแบบไม่ได้ตั้งใจ เจอแก้วกำลังก้มๆเงยๆ เช็ดพื้นตรงซอกมุม เสื้อก็คอกว้างจนจะตกไหล่ กางเกงก็สั้น จนน่าจะเรียกว่าผ้ารัดความสัมพันธ์มากกว่า แก้วเช็ดพื้นแล้วไม่ต้องก้มขนาดนั้นก็ได้นะ ฉันพูดนิ่งๆ พลางยิ้ม แก้วยิ้มฝืดๆ แล้วรีบลุกขึ้นยืน ฝน เราจะออกไปกินข้าวข้างนอกไหม เดี๋ยวพี่พาไป บาสเดินเข้ามาพอดี ยังทำตัวเป็นผัวที่ดี ไม่เป็นไรจ้ะ อยู่บ้านดีกว่า วันนี้อยากกินข้าวแกงหน้าปากซอยพอดี ฉันแกล้งพูดชื่อร้านที่เขาไม่ชอบ แน่นอนเขาจะไม่ถาม แน่นอนเขาจะได้มีเวลาอยู่กับบ้านกับแก้วมากขึ้น แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือฉันมีแผน เวลา 11 นาฬิกา ฉันขึ้นห้อง หยิบกระเป๋า หยิบกุญแจรถ แล้วเดินลงมาพูดเสียงดัง พอให้คนทั้งบ้านได้ยินว่า ฝนไปข้างนอกนะ เดี๋ยวกลับมา ฉันไม่ได้ไปไกลหรอกค่ะ จอดรถที่หน้าปากซอย แล้วเปิดกล้องดูสดจากมือถือ เวลา 11:18 น.กล้องหน้าห้องครัวไม่มีอะไร กล้องห้องซักผ้าไม่มีอะไร กล้องหน้าห้องน้ำดังติ้ง พี่บาสน้ำอุ่นแล้วค่ะ เข้ามาเถอะ เสียงแก้วดังจากลำโพงกล้อง มือฉันสั่น กล้องเห็นเพียงบาสเดินผ่านไป เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนหายเข้าไปในหลังประตู ฉันกดเพิ่มเสียง ทำไมวันนี้กลัวเมียล่ะคะ เมื่อวานยังซักผ้าด้วยกันอยู่เลย เสียงแก้วยังยั่วแบบจงใจ ฉันกำโทรศัพท์แน่น แต่อย่าพูดแบบนี้เลยแก้ว พี่ไม่อยากมีปัญหากับฝน บาสพูดเสียงเรียบ น้ำเสียงจริงจัง แล้วเขาก็เดินออกมา ยังไม่ทันแตะตัวเธอเลยด้วยซ้ำ ฉันชะงัก บาสยังไม่ทำอะไรผิด หรือเขาแค่ยังไม่ทันได้ทำ แต่ที่แน่ๆ แก้วนั่นแหละที่ไม่ธรรมดา คืนนั้นบาสอาบน้ำเสร็จ เขาเดินเข้ามากอดฉันจากด้านหลัง ฝนคิดอะไรอยู่ ดูเครียดๆนะ ก็แค่คิดว่าบางคนมันอาจจะไม่ผิดในตอนแรก แต่ถ้าเมียมันจับตาดูอยู่ทุกวัน สุดท้ายมันก็จะไม่มีโอกาสได้ผิดเลย เขาชะงัก เหมือนจะรู้สึก แต่ก็ยังคงเนียน ฝนไว้ใจพี่นะ ฉันหันมายิ้มหวาน แน่นอนสิคะ ฝนไว้ใจพี่ หลังจากที่ฉันดูคลิปจากกล้องตอนกลางวัน สิ่งที่แน่ชัดมีสองอย่างคือ 1. ผัวฉันยังไม่เลวพอจะให้จับได้ 2. แต่คนใช้มันกล้าพอจะลุกถึงขั้นเชิญผัวฉันเข้าห้องน้ำเองกับปาก เช้าวันถัดมา แก้วทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ เหมือนทุกอย่างปกติ แถมวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยกว่าทุกวัน ใส่เสื้อคอกลมแขนยาว กางเกงขายาว แต่คนอย่างฉันดูออก นี่ไม่ใช่เพราะเกรงใจฉันหรอก แต่มันแผนของเธอกำลังจะเริ่ม บ่ายโมงตรง บาสเพิ่งกลับมาจากทำงานนอกบ้าน แก้วรีบเอาน้ำเย็นไปให้ น้ำเสียงของเธอหวานจนฉันหูชา พี่บาสเหนื่อยไหมคะ นี่ค่ะ น้ำเย็นฉันแช่ไว้ให้เลย เธอยื่นแก้วน้ำไปให้บาส แต่มือที่ส่งน้ำชนกับมือของเขาอย่างจัง น้ำหกใส่เสื้อบาสนิดหน่อย อุ๊ย แก้วขอโทษค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วเช็ดให้นะคะ มือเธอเช็ดอกเขาแบบไม่ผ่านผ้า ฉันยืนอยู่ตรงบันได มองภาพนั้นทุกมุม ด้วยสายตาเปล่า ไม่ต้องพึ่งกล้อง บาสขยับตัวออกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ผลัก ไม่ดุ ไม่พูดแม้แต่คำว่าอย่าทำแบบนี้ เขาเริ่มชินกับความใกล้ชิดนี้แล้วใช่ไหม คืนนี้ฉันไม่ทน ฉันเดินเข้าห้องครัว ตอนที่แก้วกำลังล้างจาน แก้ว ขอคุยด้วยหน่อย เธอชะงัก หันมามองฉันแบบระวังตัว ฉันยืนกอดอก มองอีกฝ่ายนิ่งๆ อยู่บ้านนี้มาได้3 เดือนแล้วนะ แก้วมีอะไรอยากบอกพี่ไหม เสียงฉันนิ่ม แต่น้ำเสียงมีแรงกดดัน มากพอจะกดคอใครก็ได้ให้ลงต่ำ แก้วยิ้มแห้งๆ ไม่มีอะไรค่ะฝน แก้วแค่ตั้งใจทำงานค่ะ ฉันพยักหน้า แล้วโน้มหน้าไปกระซิบข้างหูเธอ ถ้าแค่ทำงาน แล้วทำไมกล้องวงจรปิด มันต้องเตือนทุกครั้ง ที่ผัวฉันเดินมาใกล้เธอล่ะ สีหน้าเธอซีดไปชั่วครู่ ก่อนจะรีบหันไปล้างจานต่อแบบเสแสร้ง ฉันเดินออกมาเงียบๆ เหมือนยังไม่ลงมืออะไร แต่ในใจฉันพร้อมเปิดศึกแล้ว และศึกครั้งนี้ ฉันจะสั่งสอนให้รู้ว่า อย่าคิดว่าคนใช้จะกลายเป็นเมียได้ แค่เพราะผัวมันเริ่มเล่นด้วย หลังจากคำเตือนที่ฉันกระซิบข้างหูแก้วเมื่อวาน บรรยากาศในบ้านมันดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แก้วเริ่มหลบหน้า บาสเริ่มเกรงเวลาอยู่ต่อหน้าฉัน แต่ฉันยังนิ่ง เพราะยังมีหมากอีกหลายตัวที่ฉันยังไม่ได้เดิน เย็นวันศุกร์ ฉันตั้งใจทำอาหารเย็นเอง เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ทั้งบ้านหอมกลิ่นแกงส้มกุ้ง ชุบแป้งทอด ผัดผักกาดดอง อาหารที่บาสชอบทุกจาน วันนี้มีโอกาสพิเศษอะไรเหรอฝน บาสถามพร้อมรอยยิ้ม ขณะนั่งประจำที่โต๊ะอาหาร ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ก็แค่ฝนอยากให้ทุกคนอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตา ฉันยิ้ม หันไปมองแก้ว ที่เพิ่งเดินเข้ามาวางจานข้าว สีหน้าเธออึดอัดอย่างเห็นได้ชัดเจน และในมือฉันมีแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆ ที่พร้อมจะเปิดคลิปเด็ดให้ชมกันทั่ววง ฝนมีเรื่องจะคุยกับบาสแล้วก็แก้ว ฉันวางช้อนลงเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าทีวีที่เชื่อมไว้แล้ว บาสมองงงๆ แก้วเริ่มหน้าซีด ฉันเปิดคลิปจากกล้องซักผ้า วันนั้นที่น้ำหก เสื้อเปียก มือชนมือ พี่บาสน้ำกระเด็นใส่พี่ค่ะ เดี๋ยวแก้วเช็ดให้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ อย่าขยับสิ เดี๋ยวแก้วเช็ดตรงนี้ก่อน เสียงหัวเราะเบาๆของคนทั้งสอง ที่ไม่มีทางแค่เป็นเจ้านายกับคนใช้ ฉันไม่พูดอะไร เพียงแค่นั่งลง หยิบช้อนขึ้นมาใหม่ แล้วถามเรียบๆว่า พี่บาสว่าแกงส้มวันนี้รสชาติดีไหมคะ บาสนิ่งงัน สีหน้าซีด แก้วลุกพรวดขึ้น ฝนคะ แก้วขอโทษ แก้วไม่ได้ตั้งใจ มันแค่ ไม่ต้องรีบแก้ว ยังมีอีกหลายคลิปที่ยังไม่ได้เปิด ฉันพูดเบาๆ แต่น้ำเสียงเย็นชา บาสลุกขึ้นเดินมาหาฉัน ฝน พี่ขอโทษ พี่ อย่าเพิ่งขอโทษค่ะ ยังไม่ได้จับได้ว่าพี่ทำอะไร แค่บอกเฉยๆว่ากล้องมันมีเสียง มีภาพ และมันก็เก็บได้แม้กระทั่งความตั้งใจของคนที่ไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย ฉันหันไปหาแก้ว เธอมีเวลา15 นาที เก็บของแล้วออกจากบ้านนี้ซะ เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉัน และผู้ชายที่เธอกำลังพยายามจะได้ ยังเป็นผัวฉันอยู่ แก้วร้องไห้ รีบวิ่งขึ้นชั้นบน บาสยืนนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะพูด ฉันไม่สนว่าพี่จะมีอะไรกับเธอหรือยัง แต่วันนี้พี่ปล่อยให้คนอื่น ยื่นมือมาหา แล้วไม่กล้าปฏิเสธให้ชัด พี่ก็ผิด บาสเงียบ ฝีเท้าฉันเดินไปถึงประตู ก่อนจะหันกลับมาพูดเสียงนิ่ง ถ้าอยากอยู่ในบ้านนี้ต่อ ก็จงคิดใหม่ ว่าจะเป็นผัวฉัน หรือจะไปเป็นผู้ชายที่ฉันไม่รู้จักอีกต่อไป1 สัปดาห์ผ่านไป นับจากวันที่ฉันเปิดคลิปกลางโต๊ะอาหาร บ้านทั้งหลังก็เย็นชาทุกฤดูที่เคยมี บาสยังพยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่ฉันไม่ได้รอคำขอโทษอีกแล้ว เพราะหัวใจมันเดินออกมา ตั้งแต่วันที่เขาเงียบ ตอนผู้หญิงคนอื่นแตะหน้าอกของเขาแล้ว ฝนจะไปจริงๆหรอ เขาถาม ขณะที่ฉันกำลังลากกระเป๋า เดินลงบันไดในเช้าวันจันทร์ ใช่ ฉันตอบแค่นั้น ไม่อธิบาย ไม่อ้อนวอน ไม่เสียน้ำตา เขายืนขวางประตู หยิบซองจดหมายบางๆ ออกมายื่นให้ นี่เอกสารบ้านหลังนี้ พี่เซ็นยกกรรมสิทธิ์ให้ฝนหมดแล้วนะ ฉันมองซองนั้น ก่อนจะผลักมันคืนให้เขา ฝนไม่อยากได้บ้านหลังนี้หรอกพี่ เพราะฝนจะไม่อยู่ในที่ที่เคยมีเงาของความทรยศเดินผ่าน ฉันไม่ได้เดินออกมาเพราะเกียรติ แต่ฉันออกมาเพราะรู้แล้วว่ารัก ไม่ควรต้องใช้ความอดทนไปคนเดียว1 ปีต่อมา ฉันยืนอยู่หน้าร้านดอกไม้ที่เพิ่งเปิดใหม่ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว กับกางเกงยีนเรียบๆ แต่รอยยิ้ม ฉันเปล่งประกายกว่าทุกวันในชีวิตคู่ที่ผ่านมา ฉันมีชีวิตเป็นของตัวเอง ได้ออกแบบวันเวลาที่ไม่มีคำว่ารอ ไม่มีคำว่าระแวง และไม่มีคำว่าอดทนเพื่อรักษาเขาไว้ วันหนึ่งบาสมาหา เขายืนอยู่หน้าร้านพร้อมช่อดอกไม้ ในสายตาเขายังมีความรู้สึก แต่ในใจฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่ในใจของฉันไม่มีอะไรเหลือให้ตอบสนองความรู้สึกนั้นแล้ว ฝน พี่ยังคิดถึงเธอทุกวัน เขาพูดเสียงเบา เหมือนคนรู้ตัวว่าไม่มีสิทธิ์จะยืนตรงนี้ด้วยซ้ำ ฉันยิ้มบางๆ ขอบคุณนะพี่ที่สอนให้ฝนรู้ว่า ความรักที่ไม่มีความชัดเจน มันไม่เคยพอที่จะรักษาใครไว้ได้จริงๆ ฉันเดินกลับเข้าร้าน ปล่อยให้เขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้โกรธ ไม่ได้แค้น แต่ฉันแค่โตเกินกว่าที่จะกลับไปเป็นผู้หญิงคนเดิม ที่ยอมให้คนอื่นรีวิวคนใช้ด้วยสายตาละโมบในบ้านที่ฉันซื้อ หลังจากที่ฝนเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น เธอไม่ได้มาพร้อมกับคำว่าสาปแช่ง ไม่มีการโพสต์ประจาน ไม่มีการฟาดใส่ ไม่มีการดึงเรื่องไปร้องขอความสงสารจากโลก มีแค่ความเงียบที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตเธอ เธอออกมาเช่าห้องเล็กๆหลังตลาด เริ่มขายดอกไม้จากของชอบที่เคยซ่อนไว้ เพราะต้องทำงานบ้าน และทำทุกอย่างเองทุกขั้น ตั้งแต่จัดซื้อยันแพ็คส่ง ช่วงแรกๆมันไม่ง่าย เธอต้องยืมเงินเพื่อน ต้องตื่นตี 5เพื่อไปตลาด ต้องวิ่งส่งของเองในบางวัน เหนื่อยจนร้องไห้กับผ้าห่มหลายคืน แต่ก็ไม่เคยโทรกลับไปหาบาสแม้แต่ครั้งเดียว จะไปเรียกร้องกับคนที่ไม่เคยเห็นเรามีค่า มันเสียเวลา แล้ววันหนึ่งฝนก็ได้เจอกับพี่พีทลูกค้าประจำที่มาซื้อดอกไม้ไปให้แม่ เขาไม่หล่อแบบพระเอกละคร ไม่รวยเวอร์วัง แต่เขายิ้มให้เธอเหมือนเธอเป็นคนที่มีค่าจริงๆ ถ้าเหนื่อยมากก็พักได้นะ ไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ เสียงที่ฝนไม่เคยได้ยินจากบาส แต่ผู้ชายธรรมดาคนนี้พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น หน้าร้านดอกไม้เป็นครั้งแรก แต่เป็นน้ำตาที่ไม่มีคำว่าเจ็บอยู่ข้างในอีกแล้ว ปัจจุบันร้านของฝนกลายเป็นร้านเล็กๆ ที่มีลูกค้าประจำ เธอยังทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอยิ้มได้มากกว่าเดิม บาสเคยมองเข้าไปในร้าน แต่เธอแค่ยิ้มกลับไป แบบผู้หญิงที่ชนะ โดยไม่ต้องแก้แค้น เพราะบางคนไม่ได้ต้องการให้เราเจ็บ แต่เขาแค่ไม่เห็นว่าเราสำคัญ และสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือ ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นอีก หลังจากที่ฝนเอาตัวออกมาจากความวุ่นวาย เธอใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น ร้านดอกไม้เล็กๆ กลายเป็นโลกใหม่ของเธอ และพี่พีทคือผู้ชายคนแรกที่เข้ามาในโลกนี้ โดยไม่พยายามเปลี่ยนอะไรเลย พี่พีทไม่เคยถามถึงอดีตของฝน เขาไม่อยากรู้ว่าใครเคยทำให้เธอร้องไห้ แต่เขาสนใจว่าวันนี้ฝนยิ้มได้หรือยัง และทุกครั้งที่ฝนพูดว่าเหนื่อย พีทไม่เคยบอกให้เธออดทน แต่บอกว่าถ้าพี่ช่วยได้บอกนะ เขาไม่เคยบังคับให้เธอเปิดใจ แต่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่หายไปไหน บางวันแค่แวะมาช่วยจัดดอกไม้ บางวันส่งข้าวกล่องของประโยคธรรมดา กินข้าวให้ตรงเวลาด้วย ฝนจะได้ไม่ป่วยอีก ความรักของพี่พีทมันไม่ดัง ไม่มีดราม่า ไม่มีฉากวิ่งตาม ไม่มีมือที่สาม แต่มันคือรักที่ไม่เคยทำให้ฝนต้องแข่งกับใครอีกเลย วันหนึ่งฝนถามเขาว่า พี่พีทไม่กลัวหรอคะ ว่าฝนเคยผ่านอะไรแย่ๆมา เขายิ้มและตอบง่ายๆว่า ใครไม่เคยพังบ้างละฝน แต่ถ้าฝนยังซ่อมตัวเองอยู่ พี่ขออยู่เป็นคนที่ถือค้อนกับกาวให้แล้วกัน ความรักครั้งใหม่ของฝนไม่ได้เริ่มจากการลืมใคร แต่มันเริ่มจากการรักตัวเองให้มากพอ จนเจอคนที่รักเธอ โดยไม่ต้องพยายามแทนที่ใคร เพราะความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่เสียงดัง แต่คือรักที่ไม่ต้องขอ และมันยังอยู่ทุกครั้งที่เรามองกลับไป เย็นวันหนึ่งหลังฝนกลับมาจากตลาด เธอเห็นพี่พีทนั่งรออยู่หน้าร้านดอกไม้ ในมือมีกล่องข้าวธรรมดาสองกล่อง กับน้ำเปล่าสองขวด มาช่วยจัดดอกไม้หรือจะมาช่วยจัดใจคะ ฝนแซวเสียงใส พี่พีทหัวเราะเบาๆ มาช่วยจัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับฝน พวกเขานั่งกินข้าวเงียบๆ ใต้ไฟสีอุ่น ไม่มีเพลง ไม่มีดินเนอร์หรู ไม่มีใครมาแอบดู แต่มันเป็นมื้อที่ฝนรู้สึกว่าสบายใจที่สุดในรอบหลายปี ฝนเงยหน้าขึ้นมองเขาถามเสียงเบาๆ ถ้าวันหนึ่งฝนกลับไปอ่อนแออีก พี่จะอยู่ไหม พีทวางช้อนลง จ้องตาเธอแน่นิ่ง อยู่ แต่จะไม่ให้ฝนต้องอ่อนแอคนเดียวอีกแล้ว หลังจากนั้นพี่พีทไม่ได้พาฝนไปเที่ยวหรู ไม่ได้ซื้อของแพง แต่เขาพาเธอไปดูที่ดินผืนเล็กๆริมคลอง เราทำเรือนดอกไม้ที่นี่ดีไหม ฝนยิ้มไม่ใช่เพราะที่ดินสวย แต่เพราะคำว่าเราที่ออกจากปากของเขา วันหนึ่งพี่พีทบังเอิญเจอกับบาสที่ห้าง สายตาของคนสองคนสบตากัน ไม่มีคำหยาบ ไม่มีคำต่อว่า พี่พีทพูดเพียงประโยคเดียว ขอบคุณที่ทำให้ฝนรู้ว่า เธอควรได้อะไรที่ดีกว่านั้น และเขาก็เดินออกมา พร้อมฝนที่ยืนรออยู่ด้านหลัง ฝนในวันนี้เธอไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเพื่อลืมอดีต แต่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เลือกได้ว่าจะไม่กลับไปทน และจะไม่ให้ใครมาทำให้เธอต้องพังอีก เพราะรักที่ดีไม่ใช่รักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่คือรักที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้ดีที่สุด และฝนก็เลือกแล้วว่าใครคือคนนั้น